สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่1เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ คอลัมน์นี้เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน แล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้นะครับบอกว่าสัจจะโจรสัจจะการเมืองหมายความว่าอย่างไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง คุณเปลวใช้คำว่าครับวันนี้วันที่1สิงหาคม2566ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา ถ้ามีคนตั้งคำถามว่าแล้วอาสาฬหบูชานี่คืออะไร อาสาฬหะเนี่ยเป็นชื่อเดือน ของอินเดียเขาตามปฏิทินจันทรคตินะครับก็จะตรงกับวันเพ็ญเดือน8ของไทยเรานี่แหละครับซึ่งก็ตรงกับช่วงเดือนกรกฎาคมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดปีไหนมีเดือน8 2หนก็จะไปตรงกับเดือนสิงหาคมอย่างเดือนนี้เป็นต้น ทีนี้ในวันอาสาฬหะเนี่ยนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไป 2,611 ปีในสมัยพุทธกาลเนี่ยเมื่อ พระองค์ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ใต้ต้นพระศรีโพธิ์ณพุทธคยาเป็นพระสัพพัญญูเมื่อวันเพ็ญกลางเดือน6คือพระองค์เนี่ยตรัสรู้สรรพสิ่งถ้วนไตรโลกทั้งในอดีต ในปัจจุบันและก็ในอนาคตด้วยพระองค์เองโดยชอบโดยสมบูรณ์แล้วณวันอาสาฬหะนั้นที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี สถานที่แห่งนั้น ทุกคนที่เคยไปสักการะสังเวชนียสถานที่อินเดียต้องไปอยู่แล้วนะครับ ที่นี่แหละครับ พระองค์ทรงแสดงธรรมะเป็นครั้งแรกคือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แสดงกับปัญจวัคคีย์ที่เคยอุปถากพระองค์ช่วยแสวงหาทางหลุดพ้นด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรงแสดงธรรมจบ1ใน5ปัญจวัคคีย์ก็คือโกณฑัญญพราหมณ์บรรลุธรรมขั้นโสดาบันผู้ที่เคยสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็จะพบในบทท่อนท้ายๆก่อนจะจบตรงที่บอกว่าอัญญาสิ วัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยนั่นแหละครับ แปลเป็นไทยเนี่ยคือโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอประมาณนี้นะครับ นั่นแหละครับในบทสวดธรรมจักรท่อนนี้เนี่ยก็มาจากตรงนี้คือเมื่อโกณฑัญญะพราหมณ์บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงรับรู้ได้ก็ทรงอุทานขึ้นดังในบทสวดจากนั้นโกณฑัญญะก็ทูลขอบวช พระพุทธองค์ก็ทรงบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือตรัสรับให้เข้ามาเป็นพระภิกษุได้ชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะณ กาลนั่นเอง พระพุทธศาสนาก็ถึงพร้อมด้วยองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ พระรัตนตรัยได้บังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกณวันอาสาฬหะนี้แหละครับ ก็ทราบความเป็นมาพอคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ทราบต่อกันอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันว่าพรุ่งนี้วันที่2สิงหาคมเนี่ยจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8เป็นวันเข้าพรรษานะครับคงจะได้หยุดงานแล้วก็ไปเที่ยวกันยาวต่อเนื่องกันไป6วันรวดเลยนะครับ ลองหาเวลาสัก5นาที10นาทีดูนะครับ แล้วก็หยุดใจจากภายนอกเข้าวัดไหว้พระระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณแล้วก็พระสังฆคุณกันบ้างก็จะดีนะครับสุข จะไม่เห็นตอนนั้นหรอกครับ แต่ณจิตตั้งอยู่กับพระรัตนตรัยเนี่ยแม้เพียง1นาทีเท่านั้นเองทำไปเรื่อยๆตอนไหนก็ได้ขอให้ตั้งสติคุมใจอยู่กับพุทโธ อานิสงส์นั้นจะเปิดสวรรค์กั้นนรกเหมือนคนซื้อ RMF หรือไม่ก็ LTF สะสมเป็นประจำสะสมไปเรื่อยๆยังไม่รวยวันนี้หรอกครับ แต่พรุ่งนี้มันคืออนาคตรวยแน่รวยชนิดไม่ต้องไปขอส่วนบุญใครซะด้วยซ้ำไป เอาละครับคุณเปลวบอกว่าผมหายแวบไป 4-5 วัน ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับไปทำบุญบ้างทำบาปบ้างแต่หนักไปทางบาปซะมากกว่านะครับก็เลยถูกลงโทษเอาฐานหนีท่านไปเที่ยวโดยไม่ได้บอกไม่กล่าวกัน แค่5วันครับปรากฏว่าต้องเข้าโรงพยาบาล2รอบ2โรงพยาบาลด้วยกันคือจากกรุงเทพเนี่ย1รอบยังไม่หายดีเลยนะครับ ทีนี้ไอ้ค่าที่ว่าอยากจะเที่ยวมากกว่ากลัวตายนี่แหละก็เลยตะกายตามพรรคพวกเข้าไปอีกแล้วเป็นไงล่ะครับพอตลอนไปเพื่อนเป็นต้องประคองเพื่อนใกล้ตายคือผมนี่แหละส่งโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลแบบฉุกเฉินชื่อเนี่ยเท่ดีนะครับ เป็นอินเตอร์ เพราะว่าต้องรับรักษาพยาบาลพี่น้องชาวลาวที่เข้าข้ามโขงจากฝั่งสวรรณเขตเนี่ยมารักษาพยาบาลที่นี่ด้วยนะครับยอมรับนะครับยอมรับว่าเคยไปโรงพยาบาลที่สมุทรสงครามตอนเด็กๆนะครับ หมอก็เอาน้ำมันตับปลาแบบน้ำซึ่งเหม็นคาวมากนะครับยิ่งกว่าปลาสดอีกเอามาให้กินขนาดบีบจมูกก็แล้วอะไรก็แล้วยังอ้วกแตกอ้วกแตนทุกมื้อแล้ว กว่า60ปีครับไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหลวงตามต่างจังหวัดอีกเลยนะครับเพิ่งจะครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรก สมแล้วครับกับที่ต่อท้ายชื่อด้วยคำว่า International โรงพยาบาลหลวงนะครับย้ำโรงพยาบาลหลวงแต่ละจังหวัดได้ขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่า สมบูรณ์ทันสมัยบริการด้วยใจน่ายกย่องจริงๆยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นอะไรที่พรรคพวกต้องหิ้วส่งโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินแบบนี้ บอกแล้วก็อายเหมือนกันนะครับอายนางเอก คือกินเข้าไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยแล้วมันไม่ยอมออกมาดูโลกภายนอกนั่นแหละครับก็อย่างว่าผมเป็นมนุษย์พาลาวพาคนทั่วไปนอนดึกตื่นสายเพราะฉะนั้น ทั้งการกินการนอนการขับถ่ายชีวิตแต่ละวันเนี่ยตั้งต้นจากเที่ยงไปและทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนด้วยยาเท่านั้นเลย เมื่อเดินทางไปไหนๆตารางชีวิตมันก็เลยรวนไปหมดนะครับทั้งการกินการถ่ายเมื่อไม่กินยาช่วงเดินทางกระบวนการขับเคลื่อนภายในมันก็เลยหยุดงานประท้วงซะอย่างนั้นแหละครับ ตอนเดยังวัน7วันเนี่ยยังเฉยๆอยู่แต่พอโอวันแค่ข้ามราตรีเดียวแล้วไม่ขับถ่ายนี่ความดันพุ่งระดับ170 180หูตางี้ลายไปหมดมองอะไรก็มีแต่ใยแมงมุมคลุมไปหมดเลยนะครับ ทำบัตรเป็นคนไข้ใหม่ซักอาการวัดความดันแล้วก็เข้าคิวรอหมอ เจ้าหน้าที่แต่ละแผนกเนี่ยจิตใจบริการน่าชื่นใจนะครับเหมือนกับโรงพยาบาลราชวิถีที่กรุงเทพยังไงอย่างนั้นเลย พอถึงคิวเขาประกาศเรียกชื่อเข้าไปพบหมอเนี่ยคุณหมอก็ไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรนะครับซักอาการแล้วก็ให้ขึ้นเตียงนอนแล้วก็คลำท้องเสร็จแล้วท่านก็คลาง แบบนี้ต้องสวนครับ อีกแล้วเหรอครับนี่ผมคิดในใจนะครับอีกแล้วเหรอ เคยสวนลำกล้องจนปากกระบอกพรุนมาแล้วนะครับ จนต้องเศร้าตลอดชีวิตนี่ต้องมาสวนลำทวารถึงมุกดาหารจนครบทวารทั้งสอง บุญสร้างแต่ปางใดนะ ชักใยให้ต้องมาประสบพบเจอกับการสวนมิเว้นไว้เนี่ยนะครับ ออกมานั่งรอคิวไม่นานคุณพยาบาลก็เรียกเข้าห้อง ผมก็เดินตามเข้าไปอ้าวกลายเป็นห้องทำคลอดซะอย่างนั้นแหละ คุณพยาบาลบอกว่าอาการคุณไม่ดีนะคะเอาห้องนี้แหละกำลังว่างอยู่พอดีคุณพยาบาลบอกแบบเวทนา อ่ะเปลี่ยนกางเกงแล้วก็ขึ้นเตียงนอนตะแคงแล้วหันก้นมาไม่ต้องอายนะคะ คุณพยาบาลบอกอย่างนี้นะครับใช่ครับคุณพยาบาลไม่อายหรอกแต่ผมเนี่ยแทบจะเอาหน้าซุกวางเข่าที่งออยู่เนี่ยอายเขาเลยนะครับ คนเรานี่ก็แปลก ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยทำเป็นอาย แต่พอลับหลังเนี่ยชั่วได้ทุกอย่างจริงๆชนิดไม่อายทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเองด้วย พอสวนแล้วก็รีบเข้าห้องน้ำมันมาแต่น้ำครับแต่เนื้อมันไม่ยอมมาแต่มาบ้างดีกว่าไม่มาเลยนะครับอย่างน้อยก็ช่วยให้ความดันเนี่ยลดลงไปเหลือระดับ140กว่าๆไปปลายได้ ยกมือไหว้คุณพยาบาลคุณหมอพระคุณโรงพยาบาลทั้งยาทั้งตรวจทั้งปฏิบัติการเจ้าหน้าที่เนี่ยแค่1,000 กว่าบาทเองครับ โรงพยาบาลหลวงของไทยนี่เป็นโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับเท่าเทียมทั่วถึงจริงๆแถมยังเผื่อแผ่ถึงเพื่อนประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วย เดินตัวปลิวผิวปากขึ้นรถไปต่อโลดเลยผมอะ กลับมาเมื่อคืนวาน ก็มานั่งคิดนอนคิด ไอ้ที่อุดตันจนถึงวันนี้มันยังไม่เปิดโล่งเนี่ยสงสัยเป็นเพราะว่าเหล่าท่านเห็นผมหนีไปเที่ยวแล้วแช่งแง่ๆเลย ผมคิดอย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าเข็ดแล้วก็แล้วกัน ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะไปไหนไปไหนก็จะยื่นใบลาล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับอย่าแช่งกันเลยครับ การบ้านการเมืองเรื่องตั้งรัฐบาลมายึดประเทศไปขายทอดตลาดให้พวกตะวันตกไปถึงไหน อาจจะมีคนถามแบบนี้ ผมก็ตามบ้างไม่ได้ตามบ้างเพราะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2เรื่องเท่านั้นแหละครับเรื่องแรกคือเรื่องลิงหลอกเจ้า เพื่อจะได้กลับเข้าเมืองแล้วก็กั้นม่านบัญชาการชักใหญ่อยู่เบื้องหลัง กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องลิงหลอกสวใช้แผนอำพรางแซงแยกเพื่อให้โหวตนายกให้ได้แล้วก็กลับไปรวมกันตั้งรัฐบาลเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ กรอกลิ้งไม่ยกเลิกไม่แก้ไขตอนนี้ไม่กลับกรอกเขียนเนื้อหาใหม่ย้ายหมวดไปทั้งหมดในตอนหน้าตามประชาตะวันตกที่มันต้องการประเทศเนี่ยให้เป็นฐานทัพ ตามยุทธศาสตร์นาโตเอเชียที่สหรัฐกับยุโรปเนี่ยจะเปิดสำนักงานประสานงานนาโตในเอเชียเป็นแห่งแรกขึ้นในภูมิภาคนี้ที่ญี่ปุ่นในปี 2567 เพื่อปฏิบัติการกับอำนาจจีน นาโตเอเชียด้วยภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเรานะครับในความเป็น center ทั้งทางบกทางน้ำและก็ทางอากาศ ไทยเนี่ยคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ไทยเป็นฐานทุกอย่างในความเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์ในแผนปฏิบัติการเด็ดหนวดมังกรของสหรัฐกับยุโรปเนี่ยล้มเหลวครับ ก็เหมือนตอนสงครามมหาเอเชียบูรพาเห็นไหมครับตอนนั้นญี่ปุ่นต้องใช้ไทยเนี่ยสร้างเส้นทางสายมรณะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างทำไมครับสร้างเป็นเส้นทางจะได้ไปโจมตีพม่าแล้วก็ต่อไปถึงอินเดียนั่นแหละครับ เกริ่นไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันขอให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับสัจจะในหมู่โจรเนี่ย มีและเชื่อได้แต่สัจจะในหมู่การเมืองไม่มีครับ ไม่มีแล้วก็เชื่อถือไม่ได้อีกต่างหากเพราะถ้าขืนไปเชื่อเนี่ยนะครับเสียเมืองแน่ๆครับเชื่อผมเถอะครับ